สวัสดีค่ะ เรากำลังจะมาในอีก <laughs> เรากำลังเลือกฟิลเตอร์อยู่ทุกคน แต่ว่าหาไม่เจอ ใช่นี้หรือเปล่าอ่ะ ใช่นี้หรือเปล่านะ ฮัลโหล <laughs> สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ เบลล่ามาเหลาค่ะ วันนี้จะชวนทุกคนมาออกกำลังกายกันแหละ สวัสดีค่ะ Hi Hi ค่ะทุกคน คือเนี่ยเพิ่งทำงานเสร็จมาใช่ไหมล่ะคือเอาจริงๆคือหน้าจริงคือแบบดุมากเราก็เลยใส่ฟิลเตอร์ให้มัน soft นิดนึงนะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คิดถึงทุกคนมากๆเลยเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้นะคะเบลจะชวนทุกคนมาออกกำลังกายด้วยกัน คือแบบมันง่ายมาก อยากจะชวนทุกคนมาออกกำลังกายด้วย ผ้าขนหนูหนึ่งผืน แล้วก็น้ำเปล่าสองขวดแบบนี้ค่ะ ถ้าใครอยากจะออกกำลังกายตอนเย็นกับเบล เตรียมด้วยนะคะ
ทุกคนวิ่งไปหาขวดน้ำและผ้าขนหนูหนึ่งผืนค่ะ
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวจะมาสอนท่าออกกำลังกายที่ง่ายแบบง่ายมาก แต่ทำแล้วดีค่ะ ก็คือได้ทั้งแขนทั้งท้องทั้งขาเลย
เรลจะบอกไอ้นี่ให้คนไปดูเมดูซ่าแล้วด้วย
ทุกคนฝากด้วยค่ะสำหรับคลิปเบลล่ามาแล้วนะคะเมดูซ่าค่ะ ก็เป็นคลิปฮาโลวีนที่เบลแต่งเป็นเมดูซ่า ทุกคนไปดูกันด้วยนะ
มีคนเขาบอกว่าทำไมดูกลัวงูน้อยจัง
จริงเหรอ
ตอนตอนหลังอะทำไมแบบดูดูไม่
เปิดใจไงพยายามว่าแบบ เอออยากจะไม่กลัวน้องแล้ว อยากจะปลดล็อกตัวเอง แต่น้องขยับตัวเยอะมากเราก็เลย
หรือว่าแล้วตอนเปิดกล่องอะช็อกมาถามจริง
ช็อก คือช็อกมากจนแบบมันพูดไม่ออกอ่ะ
เออนั่นแหละคนเขาก็เลยคิดว่าเราแบบว่าเหมือนแบบเฮ้ยไม่ได้กลัวขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ว่าไม่ได้กลัวใช่ไหม ป๊อตมากคือ เอาจริงๆคือจะเป็นลมจนถึงสองทุ่มอ่ะ
ใช่ก็คือพูดไม่ออกว่างั้นเถอะถูกไหม
เราเสร็จตั้งแต่เออมันมันอึ้งมากมันพูดไม่ออกเลย
อืม
สวัสดีค่ะทุกคน
แล้วตอนที่จับผิวหนังเนื้อรู้สึกไงผิวหนังน้องซอมบี้รู้สึกไง
รู้สึกว่า รู้สึกว่าผิวน้องอ่ะมันเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะยางฉีดเออ
สายยาง
สายยางเหมือนสายยางคือมันไม่ได้ลื่นแบบที่เราเห็นน่ะ คือมันก็จะมีความหนึบหนึบแต่ว่าที่หยุ่ยอ่ะคือตอนที่น้องขยับตัวแล้วมันเป็นแบบกล้ามเนื้อกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าน้องเขาจะแบบมีความบีบรัดบีบรัดเราก็เรากลัวทำน้องตกอ่ะ
เหมือน อันนี้คือกลัวที่สุดแล้วยัง
ที่สุดแล้วไม่มีอะไรกลัวกว่านี้แล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนหาย
และกลัวงูที่อยู่บนหัวป่ะเมดูซ่า ที่เราแต่งเป็นเมดูซ่าวันฮาโลวีน
ตอนที่ปาใส่อะกลัว คือคือ feeling ความแบบอะไรแบบไถไถอะ
ยุบยับยุบยิบอย่างเงี้ยเหรอ
ยุบยับใช่
แต่ว่าตอนขึ้นไปบนหัวแล้วไม่กลัวเพราะไม่เห็น
อะไรไม่ได้ ขึ้นไปบนหัวเฉยๆอันนั้นไม่รู้สึกอะไรเพราะว่ารู้รู้ว่ามันปลอมไง
อ๋อคือรู้แล้วว่ามันปลอมแต่ตอนแรก
ใช่ ตอนแรกไอ้ที่ห้อยๆอยู่ที่แขนก็มีความแบบ นิดนึงแต่ว่าพอตอนหลังก็คือโอเคได้อยู่
เพราะว่าผิวหนังมันเป็นยางมันไม่เหมือนตัวจริงใช่ไหม
มันเป็นมันเป็นยางแต่ตัวจริงก็เหมือนยางอยู่ดี
แต่เป็นยางนิ่มนะยางลื่น
หมายถึงตัวจริงอะเหรอ
อืมยางลื่น
ตัวจริงอะเป็นยางขยับ แต่ว่าเอ่อในในไอ้บนหัวหรืออะไรเงี้ยมันเป็นยางนิ่งก็เลยไหว
นี่คืออุตส่าห์เอาน้องที่ดูหน้าตาแบ๊วพี่อุตส่าห์แบบ ชับบี้นี่แหละมันดูแบ๊วดูแบบ
โอ้ใช่ไหม
หน้าตามันดูดูไม่น่ากลัวมากแล้วเพราะว่ากลัวเป็นลาบเป็นลม
อันเนี้ยคือคิดว่า คิดว่าจะคิดว่าจะไหวจับน้องแล้วนะ แต่ว่าก็ไม่ไหวอยู่ดี
ให้เขาเช็คชื่อดิใครพร้อมแล้วใครพร้อมแล้ว
ใครอยากออกกำลังกายกับเบลบ้าง วันนี้ชวนเพื่อนมาออกกำลังกายกันนะคะ มีแค่นี้เองผ้าขนหนูนะคะ แล้วก็ขวดน้ำสองขวดแบบนี้ค่ะ เอาล่ะ เราจะมาสาธิตวิธีการออกกำลังกายกันเลยละกัน เข้าเรื่อง <laughs> นี่นะคะ เริ่มต้นที่การที่เรามีขวดน้ำสองขวด ดูซิว่าเราจะสามารถทำประโยชน์กับมันยังไงได้บ้างนะคะ อันดับแรกก็คือเล่นแขนด้วยท่าไบเซปค่ะ อันนี้ก็คือแบบเบสิกนะง่ายสุดๆเลย นี่นี่เราหันข้างให้ดูอย่างนี้ เราก็คือจับอยู่ตรงกลางขวดน้ำแบบนี้นะคะ เราก็หย่อนแขนลงไป เห็นปะ แค่นี้แบบมันเห็นลายกล้ามขึ้นแล้วอะแล้วเราก็ยกมันขึ้นมา อันนี้คือแล้วแต่น้ำหนักแต่แปลว่าประมาณนี้กำลังดีนะคะ นี่ยกแบบนี้ สิบห้าครั้งสามเซต
ใช่
ห้า หก ระหว่างนั้นเราก็เกร็ง core muscle ของเราไปด้วย
คอมมัสโซนี่คืออะไรคะคุณเบลล่า
คือกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวค่ะ
อ่าฮะก็คือพูดง่ายๆก็คือเกร็งร่างกายไปด้วย
ใช่ถูกต้องค่ะ ก็อย่างนี้นะคะ ยกขึ้นยกลงไปเลยแบบนี้ นี่
ท่านี้เทคนิคคือ ต้องล็อก
ล็อกศอกให้อยู่กับที่ค่ะ
ใช
แล้วเราก็ขยับแค่แขนขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะคะ
่ ใช่ เพราะว่าถ้าเราไม่ล็อกข้อไม่ล็อกข้อศอกมันจะกลายเป็นแบบไหนคะเบลล่า
มันก็จะกลายเป็น อายุอายะอายุอายะอย่างเงี้ย
มันก็จะไม่ได้เต็มเต็ม
ใช่ค่ะ ทำอย่างนี้ไปเลย สิบห้า ครั้งค่ะ สาม เซตเท่านั้นนะคะ เพื่อลำแขนของเราที่จะไม่ห้อยต่องแต่งนะคะ
อ่ะเบลล่าโชว์ทั้งหนึ่งเซตอ่ะมา
เอาดิฉันโชว์เสร็จไปแล้วหนึ่งเซต อ่ะมาเซตที่สองต่อ นะคะ นับไปเลยค่ะ สิบห้า ค่ะ
สามค่ะ สี่ค่ะ ห้าค่ะเก่งท้อง
หก ค่ะ
เจ็ด
เจ็ด
หายใจปกติได้เลยใช่ป่ะ
แปด ก็สำหรับเบลนะ เบลจะหายใจออกตอนเอาขึ้น
ก็คือพูดง่ายๆก็คือถ้าคนยังไม่เป็นก็คือขยับการหายใจ
ใช่ ก็คือพอเอาลงหายใจเข้า
อ่ะ อ่ะหนึ่ง
เอาขึ้นหายใจออกฟู่เพื่อที่มันจะแบบเหมือนเรียกแรง
หนึ่ง
ฮู้ ฮู้ อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อ่า อันนี้นะคะ คือถ้าสำหรับเล่นไบเซปนะคะ ตรงนี้ค่ะ สิบห้า ครั้ง สาม เซตนะคะ ท่าที่สองนะคะ อันนี้เราจะมายืน
แล้วพักระหว่างเซตนานยังนานปะ
ไม่ต้องนานหรอกสามสิบวิ
สามสิบวิ
อืม สามสิบ วิคือเบสิกนะคะ หรือใครที่แบบไม่ได้จะจับเวลาอะไรขนาดนั้นก็คือแค่พักแบบ หายใจแป๊บนึง แล้วก็ต่อนะคะ ถ้าพักนานก็คือ เออ ไม่มีแรงเล่นต่อกันเลย จะขี้เกียจ
โอ้โห
นี่
นี่มีคนมาหลายชาติเลยเบลล่า say hi ภาษาอังกฤษหน่อยมีทั้งอินโดแคมโบ
อ๋อ Hello all my Inter fans, I miss you so much. Uh, I'm not sure my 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 series Love Destiny is it on airing at Indonesia? I think so. บอกความลับมาทำไมสวยจุงออกกำลังกายจ้า <laughs> เข้าเรื่องเลย ท่าที่สองนะคะสำหรับขวดน้ำอันนี้ก็คือท่า ซัก
นี่แหละค่ะความลับค่ะต้องออกกำลังกายค่ะ
<laughs> ใช่ สควอตไปด้วยนะคะ แบบนี้ แล้วเสร็จปุ๊บก็คือชูแขนขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ จะทำข้างหน้าให้ดูนะคะ ก็คือการสควอตนะคะ คือนั่งลงไปแบบนี้เหมือนเรานั่งเก้าอี้ แต่ว่าทีเนี้ยดูตรงเท้าเบลกับกับเข่าเบลนะ เข่าต้องไม่เลยปลายเท้าค่ะ แล้วก็ชูขึ้นแบบนี้ ทำแบบนี้ ฟึบ ฟึบ อย่างนี้นะคะ เราก็จะได้ทั้งขา ทั้งสะโพก แล้วก็แขนด้วยค่ะ ในเวลาเดียวกันทำไปเลย สิบห้า ครั้ง สาม เซต นี่ ฮึบ
สมมุติว่าคนเขาชูแขนไม่ไหวอ่ะเขาถือไว้อย่างเดียวได้ปะแล้วก็สควอตอ่ะ
ได้นะ
มันก็จะเป็นการถ่วงน้ำหนัก
ได้อยู่ ได้อยู่ ใช่ใช่ใช่ ก็คือเหมือนเราสควอตแบบมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาจากตรงนี้ หรือถ้าใครที่ชูไม่ไหวจริงๆก็เอาเป็น น้ำขวดเล็กก็ได้ เห็นปะหอบ นี่นะคะแบบนี้ค่ะ ฝึบ ฝึบ ทำไปเลย สิบห้าครั้ง สามเซต เฮ้ย เหนื่อย
มีคนถามว่าถือ
แค่ดูก็เหนื่อยแล้ว
ถือน้ำอัดลมแทนได้ไหมคะ
เอ่อ อันนั้นมันอาจจะไม่ดีค่ะ
ถือ ถือได้แต่อย่ากินค่ะหนู
<laughs> จะห้ามใจได้หรือเปล่า และสำหรับท่าสุดท้ายอันนี้ก็คือจะนอนลงไปเลยนะที่พื้น เรามีเพียงแค่ผ้าขนหนูนะคะเราก็สามารถ ออกกำลังกายได้แล้วค่ะมันจะเป็นท่าที่เราเอาไว้เล่นท้องนะคะนี่จะถอยหลังออกไปเยอะนิดนึง นี่เราก็จะนั่งแบบนี้นะคะ มันเหมือนเป็นการเขาเรียกว่าอย่างนี้เขาเรียก sit up ปะใช่เออเออใช่ sit up
ก็คือซิทอัพนั่นแหละ
โดยที่เราก็คือจะมีอันนี้สำหรับเบลนะเบลจะชอบแบบ จะเห็นกันไหมเนี่ยก็คือนอนเว้ยแล้วก็แบบอย่างนี้ใช่ปะ แล้วเสร็จปุ๊บก็แขนมาอย่างนี้แล้วเราก็แบบหดตัว แบบนี้โดยที่ไอ้ผ้าเนี้ยมันก็คือจะเลียบตามขาเรา ลงไปอย่างนี้ ฟึบ
อ่า
นี
นอนล่งก็กางแขนสุดแล้วก็ยกขึ้นเอาผ้าไล่ไปตามขา
ใช่ ใช่แล้วก็โรตรงนี้แบบเหมือนทำตัวให้มันเป็น C curve ให้เยอะที่สุดให้ กล้ามเนื้อมันหดเข้าหากันนะคะแบบนี้ ทุกท่าสิบห้าครั้งสามเซตง่ายๆนะคะ ฟึบ อันเนี้ยคือความจริงแล้วเหมือนบางคนเขาเขาเขาขึ้นมาไม่ค่อยไหวอาการมีอันเนี้ยมันจะช่วยเยอะมาก อย่างนี้ค่ะ หรือบ้านใครมีแบนอ่ะก็ดึงแบน แต่อันเนี้ยก็คืออย่างนี้ก็ได้แล้วก็แบบเหมือนออกแรงดึงแล้วเราก็จะได้ไอ้ตรงนี้เพิ่มขึ้นด้วย พุงออกหรือเปล่าเนี่ย
เวลาคนงอตัวมันก็มีกันทุกคนนั่นแหละ
นี่ค่ะ
พุงจริงๆก็คือไม่ว่าจะยืนจะนั่งหรือนอน
อันนั้นคือพุง
มีตลอด
ทำอย่างนี้สามเซตนะคะ
มีคนบอกยกตัวไม่ขึ้นเลย
ง่ายมาก ยกตัวไม่ขึ้นเลยเหรอ ต้องค่อยๆต้องค่อยๆฝึกแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ
นะแก้มือตอนนอนเมื่อกี้หน่อยเอียงข้างๆให้เขาดูว่าหุ่นเรา
อะไรหรอ
เมื่อกี้ไงนอนแล้วมันเหมือนมีพุงไงเราเอียงข้างให้เขาดูก่อนเลย เน
ก็คือมีพุง
่
ก็คือมีพุงอยู่ดิ
เอ้ย อะไรวะ
ก็ที่จริงความจริงแล้วมื้อเย็นบางคนแบบถ้าคนที่ออกกำลังกายบางทีมันอาจจะแบบไม่เห็นตรงนี้แล้วอาจจะเป็นพุงเนียนๆไปแล้วนะคะแต่เรามีเคล็ดลับสำหรับมื้อเย็นมาบอกทุกคนค่ะ ซึ่งเรา จะมากินกะลาว นี่ค่ะ เคล็ดลับของเบลเองนะคะ ไหนมีกี่คนที่เล่นไปพร้อมกับเบล มีไหมมีใครได้ลองหรือยัง
มีนะมีคนพูดว่า ลุกไม่ขึ้นน่ะพี่เบลติดพุง
ยกตัวไม่ขึ้น เอ้ยเอางี้ก็ได้นะเดี๋ยว
ปวดหลังอ่ะ
เดี๋ยวกลับกลับมาอันนี้ก่อนถ้าใครที่ลุกไม่ไหวจริงๆนะนี่ ทำแค่แบบแค่เอาหัวขึ้นมาแบบฟึบถึงแค่เข่าฟึบ ฟึบอย่างนี้ก็ได้แค่นี้แบบไม่ต้องขึ้นมาสุดก็ได้ค่ะ ค่อยๆทำไป อย่างนี้ เออ ก็ได้เหมือนกัน
ก็คือเริ่มต้นทำแค่นี้ไปก่อน
ใช่ เอาแค่แบบเหมือนยกตรงเนี้ยขึ้นมาให้ได้อะค่ะ คิดซะว่าเราแบบพยายามจะเอาตรงอกขึ้นมา แล้วก็เกร็งแบบเกร็งตรงนี้เข้าไป นี่มันก็จะได้ อื้อ
ก็คล้ายๆว่าสักวันหนึ่งเราจะโตเราจะโต
คืออะไร
เราขึ้นไปนิดนึงก่อน
ขึ้นทีละนิด
พอเราไหวเราก็ขึ้นไปอีกนิดนึงแล้วก็ขึ้นไปอีกนิดนึง
ค่อยๆไต่ไปใช่จนแบบว่างึดตัวเองขึ้นมาได้
ทีละสเต็ป
สายออนแอร์นี่ขอให้คุยกับพี่พลอย
ใส่อะไรนะ
ออนแอร์ออนแอร์ทำไม่ไหว
อ่อนแอ
ไป
พี่พลอยจะถามเสมอว่าแล้วมันมีท่าไหนอีกบ้างที่แบบง่ายกว่านี้
ปวดหลังมากค่ะท่านี้ทำไมรู้สึกปวดหลัง
อาจจะ
กล้ามเนื้อมันยังไม่กล้ามเนื้อมันยังไม่แข็งแรงไงใช่
ไม่กล้ามเนื้อยังไม่ก่อตัว อืม
ก็คือกล้ามเนื้อมันยังไม่แข็งแรงมันก็เลยแบบมันจะมีอาการเพราะว่ามันต้องใช้กล้ามเนื้อมัดอื่นในการพยุงให้ตัวเรายกขึ้น
อื ม
แต่เมื่อคุณทำไปเรื่อยๆกล้ามเนื้อคุณแข็งแรงอ่ะมันก็จะโฟกัสตรงจุดมากขึ้น
เคล็ดลับของเบลนะก็คือทำย้ำๆไป ทำไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะปวดก็ทำ
อืม
แล้วเดี๋ยววันหนึ่งคุณจะเป็นคนที่แข็งแกร่งเองค่ะ แข็งแรงเองนะคะ และนี่ก็คือเคล็ดลับมื้อเย็นของเบลค่ะ สำหรับคนที่ออกกำลังกายหรือไม่ออกกำลังกายก็ตามนะคะ ยังไงเราก็ต้องเสริมสร้างโปรตีนให้กับร่างกายค่ะ แต่ว่าโปรตีนเนี่ยเราจะเลือกยังไงโดยเฉพาะเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ ที่ง่ายที่สุดก็คือโปรตีนจากพืชนั่นเองค่ะ เพราะว่าอันนี้นะคะ ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ แล้วก็มีวิตามินเยอะมาก มีไฟเบอร์ฟาร์มากาบ้าอะไรต่างๆด้วยนะคะ ก็คือค่อนข้างครบเลย แล้วก็ เก้าสิบ แคลอรี่เท่านั้น แต่ว่าจะบอกว่าคือมันอยู่ท้องมากๆทุกคน ไหนๆเราแบบออกกำลังกายแล้วเราอย่าให้เสียเปล่าค่ะ เราอย่าให้มันไปพังที่การกินของเรานะคะ เราก็ต้องเลือกกินต่อด้วยนะ นี่
ก็คือพูดง่ายๆกินเวย์นอกจากจะช่วยให้มันแบบอิ่มอยู่ท้องหรือว่าควบคุมน้ำหนักอะไรได้ด้วยถ้ากินหลังออกกำลังกายก็คือได้กล้ามเนื้อด้วย
ได้กล้ามเนื้อด้วย จะบอกว่าอันนี้คือไม่ใช่เวย์โปรตีนนะ เพราะว่ามันเป็นเอ่อโปรตีนจากพืชค่ะ เป็น plant based protein นะคะ มันจะเป็นคนละชื่อกัน Benefit นั่นเองนะคะ